บ้านไม่ใหญ่แน่นะวิ บอกให้หมาไปขี้ ขี้ตรงนี้ แล้วคืออะไร เหยียบขี้หมาจ้ะ ถู แปลงร่าง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Sapartie Channel วันนี้เห็นแต่งตรงองค์เครื่องแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ ไปเป็นคนที่ชอบเล่นเกม The Sims มากมากแบบมากจริงๆค่ะทุกคน คือเล่นมาตั้งแต่ The Sims 1 The Sims 2 The Sims 3 แล้วก็เล่นจนถึง The Sims 4 นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น 10 ปีแล้วมั้ง หรือว่าเกิน น่าจะเกิน 10 ปีนะคะ แต่คือชอบเกม The Sims มากนะคะ มันเป็นเกมที่เราสามารถใส่จินตนาการแล้วเราอยากจะเป็นอะไรก็ได้อะในเนี้ย อยากจะรวยแค่ไหนก็ได้ ไม่ต้องทำงานก็ได้ อยากจะจนก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เรามาปล่อยโลกแห่งกิเลสด้วยกัน เราเล่นนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะคะ เอาล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ Are you ready? 3 2 1 ชุบ ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะคะ ครอบครัวไวลี่นะคะ ไวลี่นี่ก็คือจะมี1คนค่ะ เป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าแคนเดสนะคะ แคนเดสไวลี่กับคุณหมา เจ้าหมานะคะ ชื่อ Apollo นามสกุลจำไม่ได้แล้ว ก็คือแคนเดสกับ Apollo อยู่ด้วยกัน 1 คน 1 ตัวนะจ๊ะ บ้านที่เราต้องการจะสร้างนะคะ ในความคิดเนี่ย อุดมคติของไปคิดว่า เอ้ย
เราอยู่กันแค่คนเดียวกับหมา1ตัว อยากได้บ้านที่มันแบบเล็กๆน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่าใช้สอยสะดวก เดินไปทางไหนก็แบบอุ๊ยเจออันนู้นอันนี้ได้ง่ายนะคะ เพื่อนมาก็มีแบบที่ให้เพื่อนแบบนั่งคุยกันกรุบๆ แต่ว่าที่สำคัญคือต้องมีพื้นที่ให้หมาในการฝึกต่างๆ แล้วก็สามารถเล่นได้มีสนามหญ้าให้นางวิ่งเล่นประมาณนั้น แล้วก็อยากจะมีพื้นที่ outdoor นิดๆ แต่เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นเป็นยังไง
เราตั้งใจแบบนี้นะคะ บ้านหลังเล็กๆ พื้นที่ใช้สอยสะดวก เดินเข้าออกง่าย ของไม่เยอะสไตล์มินิมอล มีพื้นที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นกรุบๆนะคะ มีกิจกรรมนิดๆหน่อยๆ มี outdoor นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวพาไปดูกัน
อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ไปจะขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ เป็นช่วงกลางวันให้เห็น นี่จ้ะ บ้านไม่ใหญ่แน่นะวิ บ้านเล็กๆแน่นะวิ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ คือเอาจริงๆนะ ไปอะต้องการให้มันมีโซนแค่นี้นะคะ ตอนแรกที่ทำขึ้นมาเนาะ เรากะว่าจะให้เป็นพื้นที่ใช้สอยในบ้านอะแค่นี้ แล้วที่เหลือเป็นแบบอารมณ์ outdoor สักพักคือเล่นไปเล่นมาแล้ว มันควรมีมากกว่านี้ แล้วก็อย่าเพิ่งด่าหลังคานะคะ คือเป็นคนที่ไม่ชอบสร้างหลังคาเลย สมมุติว่าถ้าสร้างบ้านเนี่ยชอบ enjoy กับการสร้างบ้านมาก แต่พอเป็นเรื่องของหลังคาแบบมันดีไซน์ยากอะ แล้วมันก็คือน่ารำคาญอะ แต่ว่า <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ไปต้องการเลยนะสำหรับหลังคาทั้งหมด ไปอยากให้แบบว่าห้องโถงของไปอะคือแบบพอคนเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงห้องโถงตรงนี้ก็คือ โล่งโปร่งสบายนะคะ แสงแดดสามารถเข้าได้เห็นต้นไม้กรุบๆนะคะ สภาพที่คิดก็คือแบบว่าน้ำพุฟาวเทนตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะ มันจะต้องแบบพุ่ง ประตูเปิดมาฟืดน้ำพุพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย แบบเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเรือนนะคะ เอาล่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบนอกนะคะ ที่ทุกคนเห็น ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเราก็จะมีกิจกรรมเยอะ ก็คือถ้าคุณมาบ้านเรา คุณก็จะเดินมาแต๊ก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 แล้วคุณก็ต้องสไลด์ตัวมาจ้ะ เข้ามาปลาฉลามก่อน วิว แล้วคุณก็กระโดดลงค่ะ กระโดดลงน้ำสระว่ายน้ำนะคะ มาเจอปลาวาฬ ปลาวาฬหรือเปล่าวะอันเนี้ย นะคะ คือ activity ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นมุมแบบมุมฟุ้งซ่าน มุมแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มุมแบบฟุ้งๆหน่อยนะคะ ก็จะมีความสีม่วงๆกรุบๆ เอาไว้ดูดปูนๆกันนะคะสำหรับผู้ใหญ่เนาะ สายแบบกรุบกริบของเรา แต่เราก็จะไม่พลาดนะคะ ที่จะต้องมี สนามฝึกให้กับ Apollo นะคะ เป็นเด็กน้อยนะ เป็นหมาน้อย ก็คือพื้นที่ให้หมาเท่านี้แหละ ที่เหลือก็คือของฉันหมดเลย ตอนแรกอะไม่ได้มีสระว่ายน้ำด้วยนะ แต่ว่าหมามันงี่เง่ามาก เพราะว่ามันจะเล่นกับเราตลอดเวลา เราก็เลยโอเค เพราะว่าเราก็ต้องมีสระว่ายน้ำให้เขาเล่นนะเนาะ อ่ะ สภาพนี้ก็คืออี Apollo นะจ๊ะ ก็คือยังไม่ตายนะ อันนี้คือเราพอสไว้เฉยๆเนาะ <laughs> อุ้ยทอดเหมือนตายเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฉี่แตกหรือเปล่า น้องเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน อ่ะ ตัวด้านข้างนอกนะคะ คือไปเป็นคนชอบ outdoor มากที่ไปบอกทุกคนนะ แล้วดูสิ คิดสภาพ เปิดประตูออกมานะคะ เปิดประตูออกมาจากตรงนี้ที่พัลโลมันนอนอยู่เนี่ย เปิดประตูออกมาปุ๊บ เดินเข้ามาในนี้แต๊ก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 นะคะ นั่งรับประทานอาหาร แฮมเบอร์เกอร์ บาร์บีคิว สวยงาม แล้วดูสิคะ มันสามารถดูทีวีได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ไว้ที่ย่างบาร์บีคิว ไฟไหม้บ่อย ถ้าไฟไหม้ก็ไหม้ทีวีไปหมดเลยนะคะ ให้มันเผาให้หมดเลย ตรงนี้นกก็ตายกันให้หมด ไม่มีนก จริงๆนะ มีแต่รังนก นะคะ น่ารักปะ คือชอบมาก จริงๆมีชาบูด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาต นะทุกคน คือ ฉันต้องการชาบูนะคะ กระทะร้อนมาก ต้องมีหลายๆอันนะ อันเดียวพอละ น่าเกลียดเชียวหลายอัน โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นข้างนอก เป็นสวนแบบกรุบๆนะคะ ถัดมานะคะ ไปพาไปดูห้องไหนก่อนดี โอเค ห้องนี้เป็นห้องออนเซ็นนะคะ ก็คือ เอาตรงๆปะ ไม่มีภาพห้องนี้อยู่ในหัวเลย แต่ด้วยความที่พอมาเล่นแล้ว อ๋อ มันมีห้องเซตแบบนี้ใหม่นะ ในภาคนี้เยอะเลยนะ แล้วมันสวย ทำไมมันจะไม่เหมาะกับบ้านฉัน บ้านหลังเล็กๆ สไตล์มินิมอลก็ต้องมีปะ อะไรแบบเนี้ย นะ แล้วนี่ก็คือดู บอกเลยนะว่าตั้งแต่สร้างมาเนี่ยใช้ไปครั้งเดียว ซึ่งก็ใช้คนเดียวเหงาๆด้วยนะ นึกสภาพซิมตัวหนึ่งตัวเล็กๆแล้วอยู่ในอ่างที่ใหญ่เบ้อเร่อบาฮ่าเวอร์มาก ก็ต้องมีไว้นะคะ แล้วก็ถัดมาทาดา ห้องนี้คือชอบมากนะคะ proudly present มาก เซตที่ทุกคนเห็นอะไปเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีห้องเซตเนาะที่มีมาให้ แล้วเราก็แค่มาประกอบกัน ปึ้ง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 จัดสีที่เราชอบนะคะ ให้มันเข้ากัน บางอันก็เข้า บางอันก็ไม่เข้า แต่เอาที่ชอบเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าบ้านดิฉันเป็นเหมือนบ้านเขตโซนร้อนเนาะ จริงๆอาจจะเป็นแบบ เป็นสาวแบบภาคไหนดีล่ะ ทรงประมาณนี้นะ ก็คือร้อนอะบ้านอะดูก็รู้ มีพัดลมเนาะ แล้วก็เขาเรียกอะไรไม่มีหน้าต่างนะ ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ คือโปร่งนะคะ โล่งนะคะ ลมเข้าค่ะ ลมโกรกดี นี่เปิดม่านหน่อย ลมจะได้เข้าดีๆ งงปะ คือมีความขัดกันมาก อันนี้มันแบบไม่ functional เนาะ มันไม่สามารถใช้งานได้ มันก็โอเคไง คิดสภาพชีวิตจริงอะ บ้านแบบเนี้ย สมมติมีเตาผิง นั่นหมายความว่าอุณหภูมิต้องหนาว เราถึงต้องอยากได้เตาผิงเพื่อที่จะให้มันอุ่นขึ้น พอมีหน้าต่างแบบนี้ นั่นหมายความว่าที่เนี่ยร้อน แล้วก็เลยต้องมีพัดลม ใช่ไหมคะ มีพัดลมไม่พอ เปิดม่านขึ้นอีกให้ลมโกรกเข้า บวกกับเตาผิงเข้าไปอีก เป็นไง ก็คือนรกค่ะ ตรงนี้ก็คือโซนนรกนะคะ ร้อนกันเข้าไปใหญ่ อ่ะ พอถึงตรงนั้น อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนครัวของฉันนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีค่ะว่าปกติแล้วห้องเซตเนี่ยเขาก็จะมีเคาน์เตอร์เนาะ ตรงนี้ประมาณสัก 1-2 เคาน์เตอร์มาให้ อ่ะ 3 เคาน์เตอร์กรุบๆกับเตาต่างๆกับตรงนี้นะคะ ความเป็นบ้านฉันมันจะธรรมดาไม่ได้แก ฉันชอบความใหญ่ความเวอร์ ทั้งๆที่ในหัวคืออยากได้บ้านเล็กๆนะ แต่ไม่เคยทำได้สักทีเลยทุกคนนะคะ มันก็จะออกมาเป็นสไตล์นี้เนาะ ก็คือเคาน์เตอร์ต้องใหญ่ ต้องเวอร์ ก็คือมีพื้นที่ทำอาหารเพียบ ถามว่าทำอาหารไหม ไม่เลยจ้ะ ออกไปกินข้างนอก ต่อมาก็เป็นแบบทีวีกรุบๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็โอเคพอได้ อันนี้เป็นโซนที่ไปบอกว่า พอเรามองมาใช่ปะจากบนหลังคาเมื่อกี้ เป็นไง น่ารักปะ มันมีความน้ำตาลแล้วก็เขียวๆ คือชอบมากเลยเว้ย คือมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อันนี้ห้องนอนเราไม่ได้แต่งอะไรมาก มีแค่เปลี่ยนตัวเตียง เพราะว่าอยากจะให้น้องได้ energy เยอะๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างนะคะ กับประตูด้วย <laughs> หน้าต่างเนาะ ก็เป็นสิ่งที่โรมันถามมาว่า บ้านเธอ security อยู่ตรงไหน ทำไมทุกอย่างมันเลยดูเปิด มันเลยดูโล่ง ทุกคนดูเดินเข้าได้ มองเห็นทุกสิ่ง โทษนะ แค่ตรงนี้ก็ไม่ secure แล้วปะ แค่ตรงนี้โจรจะมาก็คือทะลุเข้ามาได้แล้วปะ คือบ้านฉันมันแบบ open air นะคะ open everyone <laughs> อันนี้เป็นห้องทอแลนะคะ ก็คือห้องทอแลห้องนี้ไม่เคยเข้ามาใช้เลยค่ะ ทำเป็นเหมือนว่าเราอ่านหนังสือนะคะ แต่ไม่เคยอ่านหนังสือเลยค่ะ เราก็ เอามีประดับไว้อย่างนั้นเลยนะคะ เพื่อให้เราดูมีภูมิฐานค่ะ นะคะ ก็คือมีไว้เฉยๆ ไม่เคยเข้าไปเลยจริงๆ เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ห้องนี้เนาะ ห้องแบบห้องนั่งเล่น อ๋อ พาไปดูห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำก็กรุบๆนะทุกคน ไม่ได้มีอะไรแบบว่าเวอร์วัง คือตอนแรกอะตั้งใจห้องนี้เป็นห้องเล็กๆ เพื่อจะแบบเหมือนเป็นเราเข้า เข้าออก เข้าออก แล้วพอสร้างไปสร้างมาว่าต้องการที่จะมีห้องน้ำ2ห้องใช่ปะ มันกลายเป็นเหลือห้องเดียว แล้วก็ไม่เป็นไรมั้ง แขกมาก็เดินผ่านห้องนอนฉันแล้วก็เข้ามาห้องน้ำห้องเนี้ย ห้องเดียวกันนั่นแหละ จบๆ ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะเป็นที่อาบน้ำของคน อันนี้ที่อาบน้ำของหมาค่ะ ของที่อาบน้ำของหมาก็จะมีความเวอร์หน่อยนะคะ จะมีความเป็นแบบจากุชช่งจากุชชี่นะคะ ให้ นี่เป็นไง สุดนะ ให้หมา ให้หมา อันนี้ให้คนค่ะ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ กรุบกรุบ ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ไปดูกันดีกว่าว่าคุณแคนเดสเขาทำอะไรอยู่นะคะ เอาล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนอย่าเพิ่งบูลจี้รองเท้าของคุณแคนเดสนะคะ ว่าเอ้ย ทำไมนางไม่ใส่รองเท้าลืมใส่ให้หรือเปล่า ไปใส่แล้วนะ เดี๋ยวไปให้ดูนะ พอเขาออกไปข้างนอกเขาใส่รองเท้านะคะ เขามีรองเท้านะคะ แต่เขาไม่ชอบใส่รองเท้าอยู่ในบ้านค่ะ ไม่รู้นางเกิดในครอบครัวประเภทไหน ดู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  นี่เห็นไหม นางมีรองเท้านะจ๊ะ แล้วดู Apollo ถามว่ามันแคร์แม่มันไหม เป็นไงล่ะ ถามว่าอย่างนี้ชอบอาบน้ำไหม ไม่ชอบ ทอเล่นน้ำมาชอบ เนี่ยพอเล่นเสร็จแล้วก็จะไปข้างใน นะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินตรงนี้สักหน่อย อ๋อ เน่าแล้วเนาะ <laughs> กินบ่ได้แล้วจ้ะ นี่เขาโกรธนะเมื่อกี้ เพราะว่า Apollo มันเล่นน้ำไง มันน้ำแฉะ เดี๋ยวหาอะไรกินสักแป๊บหนึ่งนะคะ กรุบกรุบ เปิดเพลงฟังสักหน่อย อ๋อ เพลงนี้คือเปิดอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย มันต้องดังไปเลย นี่ ทำอะไรดี อย่างเราต้องซูกิยากิปะ ซูกิยากิปะ แพงสุดต้องซูกิยากิปะ แพงนะ เอาจริง แพงมากอะ คือพอเปิดเพลงเนาะ เพลงมันก็จะแบบแรปๆไปด้วย อ่ะ มีเดียมไปแล้วกัน อ่ะ ขอดูทีวีหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยไม่อ่านหนังสือได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย ทำเหมือนจะอ่านเนาะ อันนี้คือต้มเสร็จยังเนี่ย กินได้ยัง เออ นี่ เป็นไงชีวิตอันฟินฟินของฉัน นั่งกินซุกี้ยากี้นะคะ บ้านฉันมันสว่างไปไหมทุกคนว่า เดี๋ยวนะ ฉันว่าเดี๋ยวฉันเอาไฟออกสักอันหนึ่งดีกว่าไหมเนี่ย มันแลดูสว่างไปหมดเลย อ่ะ ไหนสมมติเอาออกไปสัก2อันดิ อยากให้เป็นอารมณ์แบบแสงเทียนกรุบๆ เออ ประมาณนี้ดีหน่อยดีหน่อย ไม่ต้องเยอะมาก เออ ให้มันแลดูเป็นกลางคืนหน่อย ไอ้หอย แหม เป็นไง ซุกี้ยากี้ เทียน ทีวี โอ้ ฟิน นั่งกินคนเดียวซะด้วย เออ อะไรวะ เดี๋ยวเรียก Apollo ซะหน่อย มานี่หน่อย โอ้ย เราดูตัวดิ น่ะ นางจะไม่ค่อยชอบเสียงดนตรีนะคะ เสียงอะไรพวกนี้ ไปแล้ว ไม่ชอบ ไม่ชอบ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ เบิ้ลเหรอ ฉันสั่งนางเบิ้ลเหรอ พอ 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 เดี๋ยวก็เป็นตุเป็นตะ โอเค เดี๋ยวเอาผนังลงซะหน่อยนะคะ ฉันว่าก่อนอื่นเลยนะ ขออนุญาตอาบน้ำให้คุณชายพอลโลเขา ดูดูดู ดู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  จุ๊บซะหน่อย
Pashma! Sarefi Oniba Hana.
เธอดูวิวดิ
Oh, Piguna Conchami.
ทุกคนดูวิวสิคะ มันน่ารักมากเลยอะ แต่ก่อนอื่นเนาะ ไม่ต้องทำอะไรกันทั้งนั้นน่ะ ไป พาให้น้องไปอื้อก่อน คือตั้งแต่ไปเล่นมาไปยังไม่เคย จะบอกว่าไปยังไม่เคยเห็นฉี่และอึของน้อง อ๋อ ที่น้องเล่น ไม่ใช่ฝนตกเหรอ อ๋อ น้อง อุ๊ย อีพอลโล คือทั้งขี้ทั้งเยี่ยวตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวจับฟาดสักที มาอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย พอแล้ว มาอาบน้ำ โอ้โห เหม็นเน่าแล้วกันเนี่ย ถามว่าใครจะเก็บขี้ ไม่ใช่ฉันละ <laughs> ฉันมีแม่บ้าน ฉันจะเก็บทำไมขี้ ทีวี season premiere เหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะวันนี้เราต้องจัดงานปาร์ตี้มาดูทีวีกัน ซึ่งทีวีที่บ้านน่ะ เนี่ยใหญ่สุดละ เออว่ะเราไม่มีทีวีเวอร์เวอร์ว่ะ เดี๋ยวไปหาทีวีเวอร์เวอร์มาดูก่อน เดี๋ยวไปขออนุญาตปิดเพลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตาพอลโลมันงี่เง่า ดูดิ น่ารักปะ เนี่ย เป็นคนรักหมา อันนี้หมาใช่ไหมอ่ะ เป็นหมาใช่เปล่า ดูดิ ว่าดูดิ ให้พอลโลนอน นี่ เฮ้ย 7 โมงเช้าแล้วว่ะ 6 โมงเช้าถึงตี 2เดี๋ยวไปนอนก่อน บอก Apollo ให้มันไปนอนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงานปาร์ตี้กันเนาะคืนนี้ นอนก่อนนอนก่อน ขอโทษทีนอน6 โมงเช้านะทุกคน บ้านเรามันเหมาะกับการจัดปาร์ตี้มาก เพราะว่า activity เราเยอะนะคะ มีทุกอย่างยกเว้นทีวีเนาะ เดี๋ยวรอให้มันนอนเสร็จก่อน โอ้ย love day
จะบ้าหรือไง โอ้โห ทำอย่างก็มีแฟน ไปดูดิ มีใครน่าเป็น love day ด้วยบ้าง โอ้ยมีเมียแล้วด้วยจ้า มีเมียแล้วไม่ มีเมียแล้วไม่เอาฮะแน่วิกเตอร์ โอ้ย ทำไมฉันคุยแต่กับคนมีเมียแล้ว โอ้ยตาย สภาพ บ่ได้เด้อ อ่ะ ต้องเซอร์จิโอแล้วล่ะแต่เบรนท์เหรอ โอเค ขอโทษที นะคะทุกคน
แต่ว่าเราจะต้องมีทีวีก่อน เพราะว่าความเวอร์ของเรา เราก็จะต้องมีทีวีเพื่อที่จะจัดงานให้มันใหญ่โตนะ ขยับได้ไหม มันก็ขยับมันติดได้นี่หว่า เนอะ ขยับ ถอย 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 ถอยหน่อย ถอย ถอยหน่อย เท่ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาทีวีมาตั้งนะ ทีวีจะต้องเวอร์หน่อย ถ้าถามว่า เอ้ย ทำไมไม่ประหยัดเงิน คนรวยเนาะ คนรวยจ้ะ อยากได้ทีวีนะคะ อยากได้ก็ต้องได้ปะ มีทีวีเวอร์ๆแล้วนะคะทุกคน ต่อไป ภารกิจต่อไปของเราก็คือ หาเพื่อนจ้ะ พาเพื่อนมาจัดงาน มาดูทีวี season premiere กัน โอ้ย ยิ้มแม่บ้านคนนี้น่ารำคาญมาก ช้าไปหมด ทำแล้วก็ช้าไปหมด เขาก็จะมาทำอาหารให้เรานะคะ แล้วเดี๋ยวหน้าที่ของเราก็คือ ขอไปเตรียมน้ำส้มก่อน เฮ้ย ไหนเพื่อนมาทีต้องเวอร์หน่อยดิวะ หูแพงมาก ไอซ์ทีแล้วกันอะ เวอร์สุด อยากเล่นบอลอีกแล้ว มันดูมันดีเนาะ น่ารัก รักหมา โอ้ย รักสัตว์ เป็นคนรักสัตว์ ลูกบอลไปไหนกะ ซื้อมันทุกวัน อ๋อ ฉันมีบอลนี่นะ วางไว้เนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านก็มาเก็บ ว้าว ดูไอซ์ทีสิทุกคน สวยมาก โอเค เริ่มได้นะคะ ปฏิบัติการของเราก็คือ จัดงานปาร์ตี้กัน ไปเลย ไปเลย ลุยลุยลุย อ่ะ พอไปเล่นกันมาก่อน โอ้โอ ไม่นะ ว้าว ดินเนอร์เหรอ อ่ะ house party ปกติกรุบกรุบ ฉันจ้ะ guest เหรอเฮ้ย guest หน้าตาน่ากลัวด้วยทุกคนเลย สถานที่ก็คือที่บ้าน อ๋อ วิลลี่ โอ้ย บ้านฉันดูดีเนี่ยในเนี้ย โอ้ย สวยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ขออนุญาตเปลี่ยนชุดให้ Apollo นะคะ อันนี้ก็เป็นงานของเราเหมือนกัน เราก็จะเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะคะ เป็นชุดปาร์ตี้ที่เป็นชุดคู่ของเราสองคน ว้าว เป็นไงล่ะ ดูสิครับ แบทแมนขโมยหัวใจ นี่ ถ่ายรูปน้อย ถ่ายรูปน้อย พอแล้วเลิกเล่นได้แล้วจ้า
Dag dag.
เดี๋ยวถ่ายรูปหมาเนาะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โห นี่มันใครกันครับเนี่ย โอ้โห ดูดูดู นี่โคตรเท่
ไป เรียบร้อย อ่ะ โทษนะ เจ๊ ไม่ทำกันแบบนี้ เดี๋ยวเรารวมกลุ่มก่อนนะคะ จะได้แบบว่าสั่งทุกคนได้แบบง่ายขึ้นเนาะ กลุ่มของเราก็แน่นอนต้องมีผู้ชายที่เราหมายปรองนะ คุณเซอร์จิโอโรมิโอ อะไรกันวะเนี่ย ใครในเยเหมา มากิน hot pot ด้วยกันจ้า hot pot จ้า hot pot จ้า hot pot อากาศก็ร้อนยังกิน hot pot อีกนะจ๊ะ แต่ปวดอื้อจ้ะตอนนี้ ขอไปขี้ก่อนนะ ไปไหนเราไปขี้ก่อนไป ขี้ก่อนแม่ สู้ๆ <laughs> เขาว่าสู้ๆ มาทำ hot pot กิน no ไม่ได้ ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเพลงฮิปฮอปได้ไหม ไม่ได้จ้ะ นี่ดูคนเพียบเลยนะ เจียวจ้าว เจียวจ้าว ชอบ เฮ้ย ไม่ดิ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องดูซีรีส์ด้วยกัน นี่คือเหตุผลที่เรามา อุ๊ย เธอเห็นหรือเปล่า เขามานั่งข้างฉันนะแก ชอบปะเนี่ย ชอบฉันก็พูด อ้าว ตาลอกแรก ลอกแรก วอกแวก วอกแวกไปลอย <laughs> ตาลอยจ้ะ ติดสื่อนะ ติดมือถือด้วย นี่คนนี้ นี่ฉันก็คุยกับเขาเยอะนะคนนี้ ไหนอะ ดูกันสักทีดิ อ๋อ ฉัน enjoy อยู่คนเดียวเหรอ อ๋อ ฉัน happy อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย ชอบอะ เวลามีคนเยอะๆ เห็นแบบเก้าอี้ทุกตัว ถูกใช้อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมีคนนั่ง คนกระจุกกระจาย ชอบชอบชอบ ไอ้พวกนี้มากินของฟรีกันใหญ่เลยเนี่ย ไอ้ห่า เอาละค่ะทุกคน <laughs> ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ กรุบกริบนะคะ เก็บตกกันนิดนึงเนาะ เป็นไง เป็นไงล่ะ หน้ามันแอค มันแอคจริง นะคะ ก็โอเค วันนี้พาที่เนาะ ขออนุญาตเปิดเพลงนะคะ ให้มัน กระหึ่ม แล้วเราก็ เพลงโปรด เพลงโปรด เออ นี่ ไหนอะ อ๋อ โทษนะ อ๋อ คือเธอไม่เต้นกับเขาเหรอ อ๋อ มันมีหลายกิจกรรมเนาะ เออ เข้ามาห้องนี้ก็คือตัดอารมณ์เลยจ้ะ ลงไปก่อนเนี่ย เพื่อนไม่กล้าลง เห็นไหมมันกลัวจมน้ำเนี่ย น้ำลึกก็เปล่า เอ้ย รีแลกซ์ โอ้โห โอ้โห โคตรเท่ อันนี้คือรองรับคนได้เยอะไหมอ่ะ เอาโกรธอะไรเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ฉันว่ามันคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าแก ทำไมมันถึงใกล้ชิดฉันขนาดนี้ ฉันว่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ตัวฉันเนาะ ขอโทษทีทุกคน ฉันนึกว่าเป็นตัวฉัน นี่เวอร์ปะ เวอร์ เวอร์
Crimbo Chew. Trina.
เอาล่ะ อะ ทุกคน คืออย่าตกใจนะคะ มันหมดเวลาปาร์ตี้แล้ว ทุกคนก็เลยกระเด้งออกไป <laughs> หายหมดเลยนะจ๊ะ หายหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย มากินข้าวด้วยกันก่อน มากินข้าวด้วยกันก่อนทุกคน มา บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณอะไรวะเนี่ย อาหารก็ฟรี ไอ้ห่า เพลงก็เปิดให้
Lanji Chul.
ไฟเฟย Apollo
Sul Sul.
หยุดเล่นได้แล้ว เขาว่างั้น คือไม่ อ๋อ คือหมาฉันเยี่ยวถูกไหม โอ้ย ตาย
Do.
รัก รักแหละ บอกให้หมาไปขี้ ขี้ตรงนี้ <laughs> โทษนะ ขี้ตรงนี้ แล้วคืออะไร เหยียบขี้หมาจ้ะ ถู
Lurky.
นี่เธอถูขี้หมาบนพื้นนี้ โอ้ย ทำไงดีวะเนี่ยฮะ คุณดู Apollo แปลงร่าง เฮ้ย แปลงร่างจริง อ่ะ กล้าลงไหมอ่ะ เอ้ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนลงไปแล้ว ไอ้อ้วน อ้วนไหวไหม อ้วนน่ารักมากเลยลูก เออ สุดยอด สุดๆ เก่งที่สุด น่ารักที่สุด ไอ้อ้วนน่ารักที่สุด
Rainick. What's that?
เราไม่เคยเทรนเจ้าอ้วนเลย
Bemba? Uh-huh. Joking. Awavina.
โอ้โห
Sharky. Upa. Joking.
yes สุดยอดเลย checklist สุดยอด โอเค
Amos. Awavina.
ทุกคน ทุกคนขอโทษนะ แต่ดูสภาพดิ
Bena Garza.
อิว เขียวอือไปหมดเลย เละมากค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าภารกิจวันนี้นะคะ ในการจัดงานปาร์ตี้ เขาเรียกว่าอะไรเลยอะเป็นการจัดงานปาร์ตี้ดูซีรีส์นะคะ ก็ไม่ได้เวอร์มาก ก็แค่แบบซื้อทีวีใหม่นะคะ ทีวีต้องใหญ่ๆ เวอร์เวอร์หน่อยนะคะ ก็สมเป็นเราหน่อยเนาะ แบบบ้านไม่ใหญ่แน่นะวิ โอเค ตอนนี้วินอนไปแล้ว แคนเดสก็คือหลับไปแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็เป็นหนึ่งวันนะคะของคุณแคนเดสเขานั่นเอง จริงๆ ภารกิจของเราวันนี้เราว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีมากเลยนะคะ เพราะว่าไปอ่ะอย่างที่บอกใช่ปะว่ามันจะมีแบบว่าให้ดูซีรีส์ใช่ปะสิ่งที่เราต้องการก็คือดูซีรีส์จ้ะแต่ว่าต้องดูกับเพื่อนไงเขาเรียกเราเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้เป็น10ขนาดนั้นนะไม่รู้ว่าเรียกเพื่อนหรือเปล่า แต่ว่าเขาก็มาเขาก็ถือว่าให้เกียรติเรามานะคะ แต่หนุ่มน้อยเซอร์จิโอเนี่ยยังไงตามติดฉันไม่หยุดเลยนะไม่หยุดเลยนะ คิดอะไรหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาตามติดกันนะคะ ว่าถ้าไปจะพยายามจีบน้องเซอร์จิโอเนี่ยจะรอดหรือไม่รอด เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนนะคะเราหยุดแค่นี้ก่อน และเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้านะคะ มาดูมาตามติดชีวิตรักกันว่าฉันจะสามารถเข้ากับอีหนุ่มน้อยเซอร์จิโออะไรนี่ได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูจากสภาพนางแล้วนางก็มีความแบบแปลกๆอะเราแปลกหรือปะเราก็แปลกนะเราก็ไม่ธรรมดา นั่นแหละค่ะอันนี้ก็ขออนุญาตบ๊ายบายทุกคนนะคะ ด้วยภาพจบอันสวยงามนี้นะคะ ก็คือเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลทั้งหลายนะจ๊ะ หลังจากแบบ after party อะเนาะมันก็จะมีอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่รวมกับข้างนอกเนาะเป็นยังไงบ้างไหนดูสิ ก็ไม่แย่มาก ก็หนักอยู่ นะคะ ก็แต่งงมากว่าขี้หมาหายไปไหน คือฉันถูแล้วฉันปาดหมดแล้วเหรอ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าถ้าแบบอยากเห็นตอนที่ไปมาเล่นเกมอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Voilà au revoir bye.